สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีนะคะ สวัสดีรอบเที่ยงนะคะ เที่ยงวันนะคะ นี่เลยส้มตำนะคะตำไทยนะคะ มา ที่แรกเขาเอาอาหารเอ่อมาให้นะคะอาหารโรงแรมเนาะ เป็นไก่ทอดกระเทียมนะคะ แล้วก็ข้าวข้าวเปล่านะคะ แต่อันนี้ มีคนนำมาฝากนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ครั้งแรกนะคะ ในรอบหกวัน พร้อม ก็คือบ่เอาจานมาน้ำนะคะ จานคือบ่เอามาน้ำในจานพลาสติกนะ จานโฟมนะคะ แต่ไม่เป็นไรนะคะ กินได้กินได้ ขอบคุณเป็นอย่างสูงนะคะ ขอบคุณหลายๆเด้อนะคะ ส้มตำก็ยกขึ้นอีกจักหน่อย นี่เลย ผักตูก็สิอ้วนไปนานะคะทุกคน <laughs> ปกติก็อ้วนอยู่แล้วเนาะ นี่เลยนะคะ กินแบบนี้บ่ ที่เป็นได้แซ่บแท้นี่ ชิมชิม ชิมนะคะ อืม อร่อยอร่อย ตำไทยนะคะ ตำไทยตำไทย อืม เอามือหยิบเลย กราบงามๆนะคะ <laughs> ผู้ไม่ประสงค์จะออกนามนะคะ อืมมันใครมาดู มันไงนึง แซ่บแซ่บพี่น้อง เข้าไปกินปลาร้าก็สั่ง กินตำไทยแทนนะคะ อืม อาหาร ไก่ทอดกระเทียม มีแจ่วพร้อม <coughs> แล้วก็มีขนมมอฟฟินอันหนึ่งนะคะ เอามือหยิบกันนะ ใส่ผักยาวด้วย อืม
แล้วก็จะติดตั้งกล้อง เอ ไอ ด้วยนะคะ ตรวจจับการทำผิดกฎจราจร
นะเอาเป็นว่ากรณี
ของสัญญาณไฟเป็นระบบคนกดเวลาจะข้าม สิบห้าวันเราจะนี้ต้องติดให้เสร็จ วงจรปิดตรวจจับการกระทำความผิด
ที่แรกยังนุชนั่งกินบักม่วงอยู่
ก็เชื่อมโยงออกใบสั่ง
กินเบิดสองหน่วย
ไม่เกินหนึ่งเดือนหลังจากนี้ก็จะเสร็จ
เช้ากินเลยนะคะเห็นส้มตำมา
นี่ระยะสั้น ระยะยาว ทางข้ามทางม้าลายกรุงเทพมีทั้งหมดสามพันสองร้อยแปดสิบแห่ง
อืม
จะมีการติดตั้งไอ้เป็นสัญญาณไฟเขียวไฟแดงเนี่ย
ขอบคุณนะคะ
ทางแยก ให้นักตำรวจนครบาลส่งทางแยกที่มีความเสี่ยงมาให้พิจารณาเพื่อจะติดตั้งนี่ครับท่านผู้ชมฮะ
สินอนได้บ่ล่ะมื้อแลง
ท่านผู้ชมเชื่อไหมครับ เขาสำรวจตรวจสอบณขณะนี้ กรุงเทพมหานครมีทางม้าลายทางข้าม
ทั้งบักม่วงทั้งส้มตำ
สามพันสองร้อยแปดสิบ จุด
เจ็บท้องได้บ่เนี่ย
มีการติดไฟกระพริบอยู่ณขณะนี้ สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด
<coughs>
จุด
ค่ะ
ติดแบบ
บางหันนะคะยนุชก็ไป
สองร้อยยี่สิบหก จุด
ตรวจโควิดรอบสองมานะคะไปแย่จมูกมาเนาะ
ยี่สิบหกจุดนะฮะ ทาสีแดง
เจ็บ แสบไปถึงแบบน้ำตาแตกนะคะ
ให้มันชัดเจนขึ้น สี่ร้อยสามสิบ จุด จุดเสี่ยงในกทม
กับภาวนาว่าขอให้ผ่านขอให้ได้กลับบ้านนะคะขอให้ไปเจอไปหาคุณพ่อเนาะ
จะมาให้สอบจะพิจารณากันต่อไปประมาณสี่ร้อยจุด อันนี้ก็ตามกันดูนะฮะนี่เป็นภาพใหญ่ๆอย่างที่แจ้งกับท่านผู้ชม หวังว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงให้เห็นชัดเจน
เมื่อคืนนี้ยีนุชก็เอาข้าวมาแล้วก็วางไว้จั่งซี้นะคะสองกล่อง
ทางไหนตอนนี้ที่
ยังมากินคิดว่าถ้ามันดึกๆค่ะหิวสิกินจั่งซี้เนาะ
พูดแปลว่า
ปรากฏว่า
จะอาจจะลืมตัว
มดพี่น้องเอ้ยมดตัวน้อยมาใส่บุ มานำขอบหน้าต่างแหละ ชั้นสิบหกข่อยเงิดหลายมด
เหรอคะก็
ไทยแลนด์นะคะ
ระวังเรื่องทางม้าลาย
มันมดหลายเนาะเมืองเมืองไทยเรา
เห็นอยู่เมื่อวานนี้ไปขึ้นทางด่วนเนี่ยพักก็เห็น
อืม
นี่ยังไง คือจะเดินเข้าไปบอกเขา
อืม
ก็กลัวว่าเขาจะ
อร่อยมาก
ท่านผู้ชมฮะทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องเล่าเสาร์อาทิตย์นะครับ ผมจะปิดท้ายเอาเป็นข่าวดีสักนิดหนึ่งเหมือนน้องตูนครับ
พ่ออยากหอมแก้มคนออกมานะคะ
กระทรวงดิจิทัลนะครับเพื่อเศรษฐกิจ
ขอบคุณผู้ไม่ประสงค์จะออกนามนะคะ
มือกับทางการกัมพูชา สร้างคณะทำงานปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ข้ามชาติ
เมื่อเช้าก็ขอบคุณเพื่อนเดือนด้วยนะคะ
ในเมืองไทยหรอกไอ้พวกที่โทรศัพท์มาไอ้พวกนี้แต่เป็นมิจฉาชีพเนี่ย
เพื่อนเดือนที่เอาข้าวเหนียวมาส่งนะคะ
เขาอยู่ประเทศนอกบ้านเรา และเขาโทรศัพท์ผ่านระบบอินเทอร์เน็ตเข้ามา
อืม
สุดท้าย
เลิศเยี่ยม
ล่อลวง ประเด็นก็คือบัญชีม้า
พี่ตัง เดี๋ยวส่ง
ในประเทศไทยที่ถูกสร้างไอ้บัญชีตำรวจ
ตำไทย
รัฐบาล เอ ไอ กับกัมพูชา
ของแท้ก็ต้องอยู่เมืองไทยนะคะ
ทำงานร่วมกัน
แซ่บหลาย
เพื่อจะปราบปราม
สำหรับวันนี้
อันนี้สำคัญและเป็นเรื่องดี
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ
ผมท่านผู้ชมได้ติดตามเมื่อวาน ขณะเดียวกัน
ขอบคุณที่ติดตามการกักตัวของค่อยนะคะ
มันก็มีกรณีการดำเนินการกับบัญชีม้าในบ้านเราก็คือครบวงจรบัญชีม้าเนี่ยสำคัญ
แต่ละมื้อนะคะ การกักตัวกับ อยู่ม่อๆแม่ๆนะคะ กินแล้วก็ออกกำลังกายยังง่วงนอนก็นอนนะคะ นอนเป็นเวลา
เขาเรียกนะตำรวจ
ก็เป็นเวลาเลยนะคะ
ไปจับกุมรายใหญ่ไอ้ไอ้รับซื้อบัญชีเนี่ย
คือถือกันเป็นตัวการใหญ่เลยนะคะ
อืม อร่อย
สามสิบสามปีค่ะไปจับขณะกำลังกดเงินจากตู้ เอ ที เอ็ม เลยที่หน้า
สำหรับวันนี้นะคะ
แห่งหนึ่งนะคะ
ตำไทย
ของกลางด้วยมี เอ ที เอ็ม บัญชีม้าอยู่
อร่อยมาก
กลางแล้วก็ดูมือถือก็มีข้อมูล
ขอลาไปก่อนนะคะ จะไป
บัญชีม้า
ล้างมือนะคะ แล้วก็ทำความสะอาดมือ ทำความสะอาดแบบเก็บของ เก็บโต๊ะนะคะ เพราะว่ายานมดมาอีกมื้อแลง
พยายามที่จะซื้อ
อืม แซ่บๆ ขอลาไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ต่อไปนี้เราต้องสนับสนุน